ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้ หอยเชอรี่มาก้อยอีกแล้วครับ อันนี้ล้างน้ำแล้วเดี๋ยว ทำการต้มก่อนครับ เดี๋ยวเราจังเอามาซอยก้อยแซ่บๆครับ บัดนี้ต้มหอยก็ใส่น้ำพอเอาเจาะก็พอ ใส่น้ำนิดเดียวใส่ ตะไคร้ลงไปใส่ ผักอีตูลงไปใบแมงลัก เดี๋ยวก็จะเอาหอยมาลง เดี๋ยวต้มหอยให้มันสุกก่อน ครับหลังจากเราต้มแล้วจักประมาณ หกเจ็ดนาทีหอยมันสุกเราก็ สิได้เอามา เทน้ำมันออกปรุงไว้ให้มันเย็นก่อนครับค่อยมาแกะ อ่ะ ต้มแล้วแล้วก็เดี๋ยว ถ่ายมันเย็นก่อนครับค่อยมาแกะแล้วก็ค่อยซอย ครับหลังจาก บักหอยมันเย็นแล้วเราก็จิ้มออกบาดนี้เอาแต่หัวมัน เปลือกไหนเนาะหันยังมาใส่เปลือกแล้วบาด อ่ะครับเดี๋ยวขออนุญาตจิ้มหัวบักหอยก่อนเด้อครับเด้อ อ่ะครับหลังจาก เฮาแกะบักหอยออกแล้วเฮาก็มาเอาตามันออกครับบาดนี้ คันบักหอยเชอรี่นี่ต้อง แกะเอาตามันออกนำเด้อครับ เดี๋ยวมันสิ เมา เดี๋ยวสิบ่ได้ซื้อเหล้า นี่ครับตามัน ตามันอยู่หม้องนี้ ตามัน แกะออก แล้วค่อยเอาไปซอย อ่ะครับหลังจาก เราแกะ ตาหอยออกแล้วเราก็สิมาล้างน้ำอีกเที่ยนึงบาดนี้ ก็สิได้เอาไปซอย อ่ะครับอันนี้ก็ซอยบาดนี้ซอย ตอนบาง แล้วแต่ผู้มักเด้อครับตอนมันบาดนี้ ซอยบางซอยหนา ออกรสชาติกรุบกรุบ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต ซอยหอยก่อนบาทนี่ อ่ะครับบาทนี้ก็ผักที่เฮาสิใส่ ก้อยหอยก็มี หัวหอมซอยหอม แอนเอาหอมเยอะป่ะนะ ฮะ
เยอะ
อืม
นั่งรอตรงนี้
หัวหอม มีหัวหอม แล้วแต่ผู้มักครับใส่หน่อยใส่หลาย อันนี้เมียชอบก็เลยต้องใส่เยอะหน่อย หอมแดง หอมแดงใบมะกรูด
เยอะๆนะคะ
ซอยใบมะกรูดใส่ด้วย หอมเปรย์หอมเปรย์สักหน่อย หอมเปรย์ ภาษาไทยเขาเรียก ผักชีใบเลื่อยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมผักชี ใส่ได้ ผักชีนิดหน่อย โอ้ไม่นิดหน่อยละเยอะ โอเค บัดนี้เราก็มาปรุงก้อยกันบาดนี่ อันดับแรกก็ อ่ะครับมาปรุงก้อยกันบาดนี่ พริก ใส่หน่อยเดียวพอเดี๋ยว ถ้าเทียลูกกินน้ำกินบ่ได้ เดี๋ยวค่อยเพิ่มที่หลัง บักพริกสามารถเพิ่มที่หลังได้ แป้งนัว นิดหน่อย ข้าวคั่ว อันนี้คั่วแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ อย่าคั่วแล้วมัดถุงไว้เฉยๆ นี่ข้าวคั่ว จะหอมเหมือนเดิมเหมือนเราคั่วใหม่ ถ้าเรา ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ น้ำปลา อ้าวใส่น้ำอีกเลย เออ สงสัยต้องซ่อมไฟแล้วครับ มะนาว อ่ะ สองเปียงก่อน
อันนี้เดี๋ยวสิบ่ซิมโอ้เดี๋ยวสิบ่ใส่ปลาแดกด้วยครับอันนี้
เอา มาชิมกันครับบัดนี้